ออกซ้ายมา โอเซครับ โอเซ มองหาเพื่อนครับโอเซ วนกลับมาตั้งเงินที่เอกนิต เอกนิตแปะต่อโลเปสโลเปสให้โอเซโอเซล็อกเข้าขวาแล้วเปิดโขกลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโดยครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเอา
โขกเช็ดๆลูกนี้ครับ
ไอ้หนุ่มเด็กดอยครับโทโมยุกิโดอีครับเป็นไงเลวานดอยสกี้ของ BG ครับโอ้โหลูกนี้มงเนี่ยน้ำหนักไม่แรงแต่ทิศทางมันมุมดิบครับเอทลิตไปไม่ถึงครับบอลเช็ดเสาเข้าประตูครับเอาแล้วครับ 1-0 ของ BG ปทุมยูไนเต็ดครับ
ผู้ที่ทำประตูให้กับ BG ปทุมยูไนเต็ดหมายเลข 14 โตโมยุกิโดอิ
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับต้องชมตั้งแต่โอเซครับที่เติมขึ้นมาลูกเอกนิตครับเล่นให้มาโอเซจับแล้วแตะเข้าขวาครับเลือกเปิดแล้วดูโดอีกครับ วิ่งมามงเสยแล้วคือจังหวะมงเสยกับหลังเนี่ยสัญชาตญาณล้วนๆครับไม่ได้มองด้วยครับว่ามงตามสัญชาตญาณครับแล้วดูมันมุมดิบครับ
โอ้โห
เอทลิตไปสุดมือแล้วไม่ทันครับโอ้โหลูกนี้มันเบียดเสาเข้าไปเลยครับ
คือลูกนี้เนี่ยดูกาวรับไปเต็มๆนะครับ คือไปยืนมองบอลอยู่ไม่เห็นครับว่าโดอีกสอดเข้ามาโอ้แล้วต้อง
คือถ้าจะกินเอทลิต
มันสุดๆก็คือถือว่าโอเคนะครับ โรเบิร์ตให้มาธีรทร ธีรทรเพื่อนขออยู่ธีรทรให้มาช่องนี้ปีเตอร์ก้มหน้าปาดมาตรงกลางแล้วแตะหนึ่งทีโรเบิร์ตยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกนี้ยิงด้วย sense เลยครับ
โอ
ยิง้ดีจริงครับ
ย สุดยอด brother ครับนี่เป็นไง
โอ้
โรเบิร์ตปีเตอร์ปีเตอร์โรเบิร์ตครับแล้วก็ตีเสมอแล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับลูกนี้ครับนักเตะใหม่ครับโรเบิร์ตซูครับ
โห
โอ้แล้วสาวสนามมาแล้วเป็นไง โอ้โหเปิดนี่เลยครับ
โอ้โหยิงแบบ
ลูกนี้คือต้องชมครับ
<laughs> สุดๆอ่ะ
คือยิงแบบไม่มองครับหักข้อไปตามสัญชาตญาณครับลูกนี้ครับดูจังหวะขึ้นเกมมาครับธีราทรเนี่ยรอเพื่อเติมแล้วป้ายมาลูกนี้โอ้โหลายพอดีเป๊ะครับแล้วหักกลับมา
โอ้
จับหนึ่งทีแล้วหักข้อโอ้โหลอดขาโอเซ่เข้าไปครับ
โอ้โห
คนป้ายมาเนี่ยดูครับจังหวะหลุดมาครับปีเตอร์ย้อนมาโรเบิร์ตแตะหนึ่งทีแล้วหักข้อครับโอ้โห
นี่คือ connection ทางสายเลือดครับพี่ส่งให้น้องน้องส่งให้พี่ดูครับดูเขาจบครับโอ้โหเนี่ยครับ
โอ้โห สุดยอดครับสมกับสามพี่น้องของเราครับ ปีเตอร์โรเบิร์ตแล้วก็แม็กครับ
ธนกฤษเปิดไปเสาสองลึกมงชงกลับเข้ามาแล้วโขกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ อิลฮันฟานดี้ครับโอ้เอาละครับบุรีรัมย์ขึ้นนำ2-1ครับ
โอ้แล้วยิงทีมเก่าด้วยครับอิลฮานฟานดี้ครับ ฟรีคิกเปิดมาโอ้โหแล้วเป็นการแอสซิสต์ของนักเตะเก่านะครับชินภัทรมงตั้งกลับมาแล้วอิลฮานโขกจ่อๆเข้าไปเอาแล้วครับ2-1ครับบุรีรัมย์ครับ
เราดีใจซะด้วย
ขึ้นนำครับ โอ้แล้วดีใจจูบตาสโมสรเลยครับนี่ครับอิลฮานฟานดี้ครับ
<laughs>
ฟรีคิกครับดูครับธนกิจเปิดไปเสา2ครับแล้วคนโหม่งกลับมาเนี่ยชินภัทรครับโอ้โห สองนักเตะเก่า BG ครับ
ครับ
ชินภัทรหม่งตั้งและอิลฮานเนี่ยอยู่ตรงนั้นคนเดียวครับขึ้นเทคโอ้โหเรียบร้อยเลยครับจ่อๆครับ
นี่ครับจริงๆบอลนี่มันก็ไม่ได้โดนหัวเลยเดี๋ยวดูอีกครั้งนึงครับ
ดูเจ้าตัวขึ้น
เหมือนจะโดนหัวไหล่แล้วก็คือโดนเฉียดๆบางๆแล้วก็เข้าไปยิงได้ทุกจุดโอ้จูบตาสโมสรเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับ โอ้แต่ท่านี้เนี่ยแฟน BG อาจจะแหม
โอ้โห
ไอ้หนู